เอาได้เวลาจุดแล้ว เตาถ่าน เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว ไปใส่ในครัวเรือนพี่น้องเอ้ย สำเร็จ นี่คือ เตาอบ ฉบับหมีโกะ สร้างสรรค์ ผลงานสิเป็นจั่งใดจั่งเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ จุดเข้าไปแบบนี้บ่ เลี้ยงไปเรื่อยๆ บ่
ครับ
ต้องเลี้ยงมันเรื่อยๆ บัดนี้ ฟืนลมออกแปวนี่คือจั่งติดแม่นบ่ อันนี้บ่ทันติดบ่นี่
อุ้ย อันนี้คือเฮาทางนี่ ควันมันอมเข้าไปนี่ เตาแล้วก็ให้มันอันนี้นะครับ
เออ
ให้ฟืนมันค่อยๆ แห้ง
เออ
พวกข้างนอกมันแห้ง ก้ามเข้า ก้ามเข้าแล้วบัด พอหูว่า มันก็เริ่มควันมันค่อยๆ ออก แล้วก็มันสิก้ามเข้า ก้ามเข้า พอก้ามเข้าแล้ว เฮาจั่งเอาไฟดันเข้าแฮงๆ บัดนี้มันติดข้างใน
อันนี้ไฟบ่ทันติดเลยเนาะ
บ่
คือว่าฟืนหน่อยว่าก่อนวะ ฟืนหน่อย
เสียฟืนหน่อย
หนึ่งกระบวนการการเผาเตา เอาความร้อนไปทำ เฮ็ดให้เชื้อเพลิงอยู่ในหั้นมันอบเนาะ ให้มันร้อน มันก็สิได้ที่มันแล้ว มันสิจุดไฟ มีปล่องแปวอยู่สามปล่อง ปล่องแปวอยู่สามปล่อง แปวไฟ ตัวนี้ควันคือบ่ออก